สวัสดีทุกท่านครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบ กรกฎาคม หกห้า ผมอยู่ที่โรงแรมป่าตองเบฮิล เป็นโรงแรมที่สวยที่สุด ในป่าตองจังหวัดภูเก็ต เนื่องจากว่าทุกวันอาทิตย์ทางโรงแรมจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับสาธารณประโยชน์ ไม่ว่าจะแจกทุนเด็กนักเรียน เบี้ยเลี้ยงชีพคนชราคนป่วยติดเตียง และกิจกรรมต่างๆพร้อมกับมีการเลี้ยงอาหารเด็กแจกทุนการศึกษา แต่เนื่องจากกิจกรรมอาทิตย์นี้ไม่รู้มีอะไรบ้างเพราะผมไม่ได้มา ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วผมก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆได้มาชม กิจกรรมของโรงแรมที่มีชื่อเสียง ที่สุดและสวยที่สุดในป่าตอง นะครับ แต่ตอนนี้กำลังเดินไปบริเวณที่สระ อ้าวสวัสดี มาถ่ายคลิปมาถ่ายคลิป มี กิจกรรมหลายอย่างกำลังทำมันอยู่ นะครับ ซ้ายมือก็เป็น หาดสระว่ายน้ำที่สวยเด็กมาว่ายฟรีเป็นเด็กในชุมชนในตำบลป่าตอง จะมีไร้กาดแต่งชุดเหลืองๆคอยดูแลด้วยนี่ นะครับ มีแขกฝรั่งก็มานั่งกับครอบครัว
อ่าโอเคคุณน้องเรายังมีทุนอีก
มีกิจกรรมกองยาวครับวันนี้มีกิจกรรมกองยาว อันนี้ก็เป็นอาหารสำหรับเลี้ยง คณะกองยาว
อ่ะเด็กๆที่
อาหารของคณะกองยาวมีข้าวผัด
มาเมื่อกี้ อ่าเข้าเข้ามุมนี้ก่อน
ทานฟรีนะครับใครก็มาทานฟรีได้
เข้ามุมนี้ก่อนเลย
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีสวัสดี มาถ่ายคลิปเล่นๆ
อ่า เดี๋ยวนะคะทุนเรามีตลอดอ่าคุณน้องคะผู้ใหญ่ใจดีของเราไปยังคะ
<laughs> ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
อ่าเดี๋ยวเชิญมารอบที่สองนะคะ อ่าท่านท่านกินข้าวอยู่นะคะแต่ตอนนี้เรา
ผมจะพาไปเดินดูกิจกรรม
กิจกรรมกันก่อนตอนช่วงรอนะคะ
อันนี้เป็นน้ำน้ำเขียวน้ำแดง
อ่าเด็กๆอ่า ผู้โชคดีหนึ่งนี่ผู้กล้าของเรามายืน
อ่ะมีเด็กๆที่มา
เออเด็กดีต้องได้ดีสอง
ว่ายน้ำมาเล่นกิจกรรม
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สามสิบห้าคน เออ ทีนี้ เดี๋ยวนะคะ วันนี้เต็ม
เด็กพวกนี้มาว่ายน้ำมากับผู้ปกครองฟรีนะครับ
วันนี้ทีมอะไร
จะเปิดให้มาว่ายน้ำทุกวันอาทิตย์ ผู้ปกครองก็มานั่งรอมานั่งดู เด็กก็เป็นเด็กทั้งเด็กเล็กและเด็กโต
เห็นไหมมีกลองยาวมีป้าไป อ้าวมีกุมารทองด้วย อ่าวันนี้เรามาแบบไทย
เป็นโรงแรมที่สวย
เพลงไทยๆเดี๋ยวจะมี
ที่สุดใน ป่าตองภูเก็ตเนื้อที่ประมาณหกสิบไร่ จริงๆก็เป็นการโฆษณาโรงแรมที่เอาถือว่าผมทำงานอยู่ที่นี่กันละกัน มีชื่อเป็นหุ้นส่วนอยู่นิดนึงนิดนึงฮะ ให้เกียรติเนื่องจากว่า <coughs> มีความสัมพันธ์กับ ที่นี่มานาน ผมเป็นคนกรุงเทพครับ ถ้าใครจะมาเที่ยวโรงแรมนี้ ติดต่อผมได้นะครับราคาพิเศษหาไม่ได้อีกแล้วในประเทศไทย ลดกันประเภท หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังได้เลยครับ ห้าพัน หกพัน ก็อาจจะเหลือสักพันบาทหนึ่ง ก็ลดประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่จริงๆตัวผมเองกับแขกที่ บางท่านเนี่ยผมก็เอามาพักฟรี แต่นานๆผมก็จะมาใช้สิทธิหนึ่ง เพราะเนื่องจากค่าใช้จ่ายในการที่มาพัก ค่าซัก รีดค่าดูแลสถานที่ค่าต่างๆ ประมาณ สามร้อยบาท ต่อครั้งนะครับต่อห้อง เพราะฉะนั้นต้นทุนก็อยู่ประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาท วันนั้นมาพักพันหนึ่งก็ถือว่าไม่ได้กำไรอะไรนะครับ เป็นโรงแรมที่สวยมาก ก็เลยมาถ่ายทำให้ดูกันสนุกๆนะ กิจกรรมอื่นยังไม่มีอะไร ก็เป็นคลิปแรกนะครับขอบคุณมากครับท่านครับ